สวัสดีครับกับผมร้อยโทธัญวัฒน์นันทาภิวัฒน์ช่วยราชการสปปค สกพ สปกทบ วันนี้จะมาอธิบายขั้นตอนการใช้งานระบบ CAP-RTA มาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด สำหรับผู้ใช้งานที่ติดปัญหาในเรื่องต่างๆ สามารถกดข้ามไปที่ช่วงนาทีตามหัวข้อได้ครับ เมื่อเข้าสู่ระบบ CAP-RTA แล้วนะครับ กดที่รายละเอียดมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด ระบบจะแสดง ข้อมูลที่จะต้องเตรียมก่อนที่จะเริ่มทำเริ่มบันทึกลงระบบนะครับ ในส่วนของมาตรา สามสิบห้า วงเล็บ เจ็ด เนี่ยจะมี สอง กรณี คือกรณีคนพิการใช้สิทธิ์เองและกรณีผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนคนพิการนะครับ ในส่วนของเอกสารที่จะต้องเตรียมก่อนที่จะบันทึกข้อมูลเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน นะครับผม โดย ไฟล์สำเนาบัตรต่างๆนะครับ ก็จะขอให้เตรียมเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ขนาดไม่เกิน สอง เมก แล้วก็สำหรับ ข้อ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ประมาณการใช้งบประมาณนะครับ ให้เตรียมเป็นไฟล์ Excel นะครับ โดยสามารถกดดาวน์โหลดไฟล์ Excel ได้นะครับ ก็จะมี format ของ Excel เอาไว้ให้นะครับผม ก็ถ้าเตรียมข้อมูลครบแล้วเนี่ย ก็จะขออนุญาต เริ่มนะครับ เริ่มบันทึกข้อมูลลงระบบนะครับ โดยจะเริ่มจากกรณีผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนคนพิการ นะครับ ก็จะมีขั้นตอนที่เพิ่มมากขึ้นก็คือมีขั้นตอนของการบันทึกข้อมูล ผู้ดูแลนะครับ กดเข้าไปทางด้านขวามือครับ ระบบจะ แสดงหน้าข้อมูลผู้ดูแลนะครับ ก็ถ้าเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าบันทึกไว้แล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลในระบบเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็สามารถ กดเพิ่มข้อมูลคนพิการต่อได้เลยสำหรับคนที่มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ ยังไม่มีข้อมูลผู้ดูแลนะครับ ก็ให้กดเพิ่มผู้ดูแล นะครับผม ก็สังเกตด้านหัวครับ กรอกข้อมูลผู้ใช้สิทธิ์วงเล็บผู้ดูแลนะครับ ครับ ข้อมูลนะครับ ก็ส่วนมากก็คือใช้บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ บันทึกตามบัตรประชาชนเป็นหลักนะครับผม ข้อ แปด ข้อ เก้า สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ก็ให้อัปโหลดไฟล์ที่เตรียมไว้นะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับใช้ให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับบางบางหน่วยใช้ยศก็คืออาจจะไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับให้ใช้บัตรประชาชนเป็นหลักนะครับ สำหรับข้อมูลที่ไม่มีนะครับสามารถ ใช้ขีดกลางนะครับหรือแดดนะครับ นะครับสำหรับข้อมูลที่ไม่มีนะครับ วันเดือนปีเกิดหากไม่ทราบก็สามารถแดดได้เหมือนกันนะครับ ที่อยู่นะครับผม ที่อยู่ปัจจุบันก็คือให้ใส่เป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ นะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ ใช้ตามหน้าบัตรประชาชนนะครับ เมื่อกดกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วก็กด submit นะครับผม ระบบจะ ไปที่หน้ากรอกข้อมูลคนพิการนะครับ ครับข้อมูลส่วนมากก็คือกรอกตามบัตรประชาชนเป็นหลักนะครับ คำนำหน้าชื่อนะครับก็ใช้ตามบัตรประชาชนนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการ สำเนาทะเบียนบ้านนะครับก็ให้อัปโหลดไฟล์ที่เตรียมเอาไว้นะครับ ข้อมูลที่ ไม่มีนะครับก็ให้ใช้ ขีดกลางหรือแดดได้นะครับ สำหรับประเภทความพิการนะครับก็สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะครับผม ก็ใช้ให้ตรงกับบัตรประจำตัวผู้พิการนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันก็เป็นที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้นะครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็ใช้ตามบัตรประชาชน นะครับ สำหรับ เลขประจำตัวประชาชน ผู้ดูแลในบัตรคนพิการเนี่ยครับก็ใช้ข้อมูลในหลังบัตรคนพิการนะครับใช้ข้อมูลตามนั้นนะครับผม ความเกี่ยวข้องกับคนพิการนะครับ ก็กรณีที่ คนพิการเป็นลูกนะครับให้เลือกตรงนี้ให้เลือกบุพการีนะครับในกรณีที่คนพิการเป็นลูกให้เลือกบุพการี กรณีคนพิการเป็นพ่อแม่ให้เลือกบุตรนะครับ นะครับ ข้อห้าสิบแปด ห้าสิบเก้านะครับยศชื่อนามสกุลของกำลังกำลังพลปัจจุบันก็คือกำลังพลที่สังกัดอยู่ในกองทัพบกปัจจุบันนะครับแล้วก็เลือกว่าเกี่ยวข้องอย่างไรกับคนพิการนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับกด submit นะครับ ระบบก็จะเข้าสู่หน้ากรอกข้อมูลโครงการนะครับโดยจะขึ้นชื่อ ผู้พิการที่เรากรอกเข้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าผิดก็ไม่ต้องกลับไปแก้นะครับก็ให้ให้กรอกกรอกโครงการต่อไปก่อนนะครับ ในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับตรงไหนที่ ไม่ไม่มีนะครับหรือว่ากรอกไม่สามารถกรอกได้ก็คือให้ใช้แดดได้เหมือนกันนะครับ ให้ใช้ขีดกลางหรือแดดได้นะครับ ในส่วนของด้านล่างก็จะมี ภาพถ่ายพื้นที่ดำเนินการดำเนินโครงการนะครับก็ให้อัปโหลดนะครับแผนที่นะครับ ให้เป็นการ วาดด้วยมือนะครับ ไม่ไม่ต้องเอาจาก Google มาใส่นะครับ ประมาณการใช้งบประมาณไฟล์ Excel นะครับก็คือไฟล์ Excel ที่เตรียมเอาไว้ก็เอามาใส่ในช่องข้อ ยี่สิบ นะครับ เสร็จแล้วกด Submit นะครับ ในส่วนของ ใบเสนอราคานะครับผม อ่าให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ สามารถอัปโหลดนะครับใบเสนอราคา โดยเป็นไฟล์ JPEG ขนาดไม่เกินสองเมกนะครับผม อัปโหลดไปเลือกไฟล์แล้วก็กด Submit นะครับ ก็สามารถ Submit ได้เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลย สำหรับ จะมีกรณีที่ ในกรณีที่วัยทำผู้พิการนะครับอยู่ในวัยทำงานก็คืออายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ แต่ เลือกใช้สิทธิ์ เลือกให้คนผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนนะครับ จะต้องแนบใบ เอกสารรับรองว่าคนพิการไม่สามารถดำเนินงานด้วยตัวเองได้นะครับโดยเอกสารเนี่ยออกโดยพม.นะครับ ก็คือให้แนบเอกสาร ดังกล่าวเนี่ยเอาไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับผม ก็คือกรณีที่ คนพิการอายุ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ แต่ไม่สามารถดำเนินงานได้ด้วยตัวเองนะครับเป็นผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนนะครับให้ ให้ออกอ่าไปออกใบที่ที่พม.นะครับแล้วก็อัปโหลดไฟล์ ลงมาในส่วนนี้ด้วย เมื่อบันทึกข้อมูลลงระบบเรียบร้อยนะครับก็ระบบก็จะเข้าสู่หน้าข้อมูลโครงการนะครับ สังเกตสถานะทางขวามือนะครับผม จะมีสถานะลงข้อมูลในระบบนะครับก็คือระบบได้รับการบันทึกแล้วนะครับโครงการได้รับการบันทึกแล้วนะครับ หน่วยสามารถกดเข้ามาดูได้กดข้อมูลโครงการตรงนี้นะครับผม เมื่อลงข้อมูลในระบบแล้วนะครับก็รอให้ทางสปปคเนี่ยตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะครับ สำหรับโครงการไหนที่ได้รับการตรวจสอบแล้วนะครับแล้ว ข้อมูลถูกต้องนะครับ ก็จะสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นข้อมูลในระบบถูกต้องตามนี้นะครับแต่หากโครงการไหนที่มีการแก้ไขนะครับทางสปปคก็จะประสานมานะครับวิธีแก้ไข ถ้าเราต้องการแก้ไขข้อมูลโครงการนะครับ ให้เรากดที่ชื่อโครงการนั้นๆนะครับ ก็จะแก้ไขข้อมูลและก็แก้ไขข้อมูลโครงการนั้นๆนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขข้อมูลของ ผู้พิการนะครับก็กดที่ชื่อผู้พิการ นะครับ ก็จะแก้ไขข้อมูลของผู้พิการได้นะครับ นะครับก็จะแก้ไขข้อมูลของผู้พิการได้ ถ้าเราต้องการ แก้ไขข้อมูลของผู้ดูแลนะครับก็กดที่ชื่อผู้ดูแลนะครับผม ครับก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลของผู้ดูแลได้นะครับ ในส่วนของ โครงการด้านล่างนะครับที่ไม่มีผู้ดูแลเนี่ยก็คือเนื่องจากว่า มาตราสามสิบห้าวงเล็บเจ็ดเนี่ยมีสองกรณีก็คือกรณีที่คนพิการใช้สิทธิ์เอง กับกรณีที่ผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนนะครับ กรณีที่ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับก็คือกรณีของผู้พิการใช้สิทธิ์เองนะครับก็จะไม่มีข้อมูลของผู้ดูแล นะครับ เมื่อข้อมูลในระบบ ถูกต้องแล้วนะครับ แก้ไขข้อมูลแล้วข้อมูลในระบบถูกต้องแล้วนะครับ ก็ให้ กดพิมพ์เอกสารตรงนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารทั้งหมดเลยนะครับผม พิมพ์เอกสารไล่ลงมาเลยนะครับ เมื่อพิมพ์เอกสารครบแล้วนะครับครบจำนวนโครงการครบตามที่หน่วยต้องการจะเสนอแล้วนะครับเช่นสามโครงการห้าโครงการนะครับก็ให้หน่วยกลับมากดพิมพ์รายงานตรงนี้นะครับ ก็ระบบจะเป็นจะเป็นใบปะหน้านะครับประกอบกับประกอบกับเอกสารที่พิมพ์มาก่อนหน้าก่อนหน้านี้นะครับส่งมาทาง ตามสายบังคับบัญชามาที่สปปคสกพสปกทบนะครับ เมื่อทางสปปคได้รับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะดำเนินการ จัดหาบริษัทนะครับ เมื่อได้รับบริษัทที่จะสนับสนุนแล้วนะครับ ทางสปปคเนี่ยก็จะอัปเดตสถานะเป็นจับคู่บริษัทแบบนี้นะครับ ก็ในช่วงนี้ขอให้หน่วย เข้ามาตรวจสอบนะครับ สักอาทิตย์ละ หนึ่งหนก็ยังดีนะครับผม สำหรับโครงการที่ได้รับการจับคู่แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ข้อมูลสามสิบห้าวงเล็บเจ็ดด้านบนนะครับ เลือกโครงการที่ได้รับการสนับสนุนนะครับผม ในที่นี้ก็จะเป็นโครงการการเลี้ยงโคพันธุ์บาหมันนะครับ ของนางน้อยศรีชัยนะครับ นี่ขออภัยครับก็กด ปึ้งนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่ได้รับบริษัทสนับสนุนนะครับชื่อโครงการ ชื่อคนพิการนะครับบริษัทที่สนับสนุนนะครับผม ก็ให้หน่วยกด เอกสารรับเงินงวดนะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าให้ใส่ข้อมูลของ เลขบัญชีธนาคารนะครับผมโดยที่ธนาคารเนี่ยทางบริษัทเป็นคนกำหนดนะครับถ้าเกิดว่าผู้พิการหรือผู้ดูแลไม่มี บัญชีกับธนาคารนั้นๆเนี่ยจะต้องดำเนินการเปิดนะครับไปเปิดที่ตามสาขานะครับ เมื่อเปิดบัญชีแล้วนะครับก็ให้ใส่ข้อมูล สาขาเลขที่บัญชีนะครับแล้วก็อัปโหลดภาพภาพ สมุด ด้านหน้าของสมุดนะครับอัปโหลด หน้าบัญชีธนาคารนะครับ แล้วกด Submit นะครับข้อมูลก็จะขึ้นทางด้านล่างนะครับ ทางด้านล่าง เมื่อข้อมูลขึ้นแล้วนะครับก็ให้พิมพ์กดพิมพ์เอกสารรับเงินงวดนะครับ ครับผมแล้วก็ ดาวน์โหลด ทั้งหมดนะครับ ครับผมแล้วก็รวบรวมส่งตามสายงานมาที่สปปคสกปสปกทบครับ เมื่อโครงการได้รับ เงินสนับสนุนแล้วนะครับ ก็ ให้หน่วยเนี่ยรายงานสถานภาพผู้พิการ ก็กดข้อมูลสามสิบห้าวงเล็บเจ็ดด้านบนนะครับกดรายงานสถานภาพนะครับผม ก็ขอให้รายงาน เป็นห้วงนะครับก็คือไม่เกินสามสิบวันนะครับ หรือในกรณีที่เรารู้ว่ามีผู้พิการเสียชีวิตนะครับก็สามารถ มารายงานได้เลยนะครับ รายงานเช้ารอบบ่ายรอบก็ได้นะครับ อยู่ที่ความ สะดวกของหน่วยนะครับแต่ขอให้ไม่เกินห้วงสามสิบวัน นะครับ และนี่ก็คือวิธีการใช้งานระบบ CAP-RTA ส่วนมาตราสามสิบห้าวงเล็บเจ็ดสำหรับคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ได้เลยครับ